ไม่ได้เด้อนอนไม่ได้เด้อ
ต้องออกกำลังกายเนาะ
ยิ่งอยู่คนเดียว
อันนี้ซิมมา
ยิ่งเดิน
เดี๋ยวกินไปนะ
ไม่เอา
เอาไปกันไปกัน
อย่าไปให้ตานอน
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
เอารวดขอจะกินหมดก่อนด้วย
ตาออกกำลังกายบ่
จะไปด้วยบ่นี่
ฟื้นสวัสดีครับ
จับแล้วจับอีกอยู่จักสิไปบ่ไป
ตัดสินใจอยู่บ่
กำลังดู
ไปตัว
กำลังดูกำลังดู
ไปกับลุงจิมเนี่ย
นั่งเป็นหมูลุงจิมไป
อืม
ตรวจสอบรถ
เดินเช็คพื้นที่เช็คพื้นที่ ว่างว่าง
เป็นบายหน้าบ้านผมเรียบร้อยโอเคดูแลนิกกี้ไปเลยพ่อ
แสดงว่ารถว่าง
ว่างสิครับ พอท่านดอก
ตาชานจะออกกำลังกายบ่
อยู่ให้อยู่ซื่อๆบ่อยู่ดอกสิพานอน
ต้องยางจังน้อยเนาะ ไปใส่มาใส่นะ
ย่างไปย่างมาไอ้เนี่ย มื้อแรงสิได้นอนนะ
นอนบ้านนี่นอนในบ้านพี่เด้อ
ว่าก็นอนบ่มีใครอยู่เนาะ บ่มีใครอยู่
นอนร้านก็ไป
ร้านก็ไปเบิด
ไป
โอ้ตา
ตาคุมตาคุม
เลย
ตาคุมเย็นนี้
บ้านนี้มีเราคนเดียว
นี่ประกาศละอาจารย์ประกาศละ
ใหญ่ที่สุดเลย
ใหญ่ที่สุดเลย
มือแรกนี่ย่านไล่สอดแจ้งอยู่แล้ว
โอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอา
เบิ่งเอา
เบิ่งเอาผู้ FC มาเล่น
เมื่อกี้ได้เห็นไลฟ์อยู่ทำไมรีบลงจัง
ยังไม่ไหลลงคลิป
เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิป
คลิปเหรอ
คลิป
เด้งดึงเลย
ได้หนึ่งคลิปนี่เพิ่งคลิปที่สองนี่
เหรอ
คลิปที่สองยังไม่ได้อะไรเลย
ตาชาญเคยไปเที่ยววังเยี่ยมไหมครับผม
โอ้หลายครั้งแล้ว
ไปหลายแล้ว
หลายครั้งแล้ว แต่ให้ไปเองไม่ถูกนะ
ไปกับลูกกับหลานได้อยู่เนาะ
ได้
จำทางไม่ได้ป่ะตา
เดี๋ยวดึงเชือกไปอีก
จำได้อยู่แต่ว่าไม่มีคนขับรถไปก็พาไป
เออ
จำได้เส้นทางจำได้รู้
ก็ไป
หาที่เกาะ
อากาศอำนวยเนาะ
แต่ต้องมีคนพาไป
หรือไปพังโคนแล้วก็ได้ไปได้หลายทาง
ใช่
พังโคนวานอน
ตาเคยไปเที่ยวแถวนั้นไหมครับ
ไปแค่พังโคนอุดร
ลุงจิมทำไมไม่เอาไปด้วยเอาขึ้นรถ
เฮ้ยพังโคนเลี้ยวขวาก็ถึงวานอนแล้ว
เอาขึ้นรถไปอีก
รถเพลิน
เฮ้ยตาเป็นนักเดินทางนี่หรอตาช่าง
รถเพื่อนก็เอาไป
ก็ยังไม่อนุญาต
รู้ว่าตาเป็นนัก
แต่ทำไมวันนี้นะมันแวบๆใจหายแวบๆวันนี้น่ะ
เอาใจหายแวบๆไปยังไง
แวบๆ
อ้าวมันแวบๆเห็นเขาขนของขึ้นรถมันใจหายแวบ
ตาอย่า
ผมก็ใจหาย
อย่าพา
ๆก็เหมือนเขาจะทิ้งเรานี่เนาะ
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้ง
เขาไม่ได้ทิ้งรู้อยู่ว่าเขาไม่ได้ทิ้ง
แต่มันก็รู้สึกแบบ
ความรู้สึกเนาะ
นั่นแหละมัน
ใช่ไหมมันก็
ในใจนะ
แป๊บแป๊บมันเข้ามาในใจเนาะ
ใช่ ถ้าเย็นนี้คืนนี้น่ะ หลานก็ไม่อยู่ ลุงป้าก็ไม่อยู่ ตาอยู่คนเดียว รู้เลยรู้เลยว่าเป็นอะไรอะไรมันเกิดขึ้น
ตาชาญอีกครั้งหนึ่ง
รู้ ความรู้สึกของคนอยู่คนเดียวว้าเหวนะ
ครับ
อยู่คนเดียวคิดมากด้วยนะ ถ้าหากคิด
ของคนอยู่คนเดียวนะครับ
ผมว่าตาชานก็ต้องไลฟ์
ถ้าหากมีก็ยังดีเนาะถ้าหากไม่มี
ตาชานไม่ตาชานก็ไลฟ์สดคุยกับ FC
พูดถึงอะไรนี่ตา
ฮะ
พูดถึงอะไรครับ
เอา
คู่
น่าจะนี่ตอบให้แล้วนี่ตอบให้แล้ว นี่พอนี่
นิกกี้
นี่พอ
เหลืองเหลืองเหลืองว่าเหลือง
มันจะนั่นได้พอเล็ก
ไม่รุนแรงนะครับคลิปนี้ไม่รุนแรง
เสือสละมั้ง
นี่ครับตาชานเนาะ
มันไม่ถูกกันกับ
ก็คุยกันนี่เขารู้จัก
เอา
ยายสมอนหรือเปล่ายายสมอนไปแหละ
ไม่
มาดีลูกมาดีมาดีครับมาดีครับ
ไม่ มันจะดูคล้ายใครแหละ
จะดูเขาคล้ายใครสักคนหนึ่ง
เอ้ยรอเขามาส่งเขียดน้อย ว่าจะฝากไปให้ปู่พอง
สั่งเขียดไว้ป่ะ
สั่งเขียดน้อย
อ๋อ
สั่งเขียดน้อยให้ปู่พอง
โอ้ทันบ่เนาะ
ย่าหนิงยังไม่เอาออกมาส่งเลย
ใครหน้าตาจะเอามาให้ค่ะ
ย่าหนิง
ย่าหนิง
อ๋อรอเขียด
แต่ว่าลุงสตาร์ทรถเหรอเด้มัน
ก็ยาคันท่านกับท่านคันบ่ท่าน
บ่ทันก็บ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังนะ
เออคลิปนี้ทำไงเสียง
สั่งเขียดน้อย1 กิโล
จะไปฝากปู่พอง
จะไปฝากพ่อดอง
ไปฝากดองไปฝากดอง
ฝากดอง
สั่งไว้ก็จะไปฝาก ตาบอกว่าคืนนี้จะนอนคนเดียวรู้สึกเหงาๆต่อนะคะต่อเมื่อกี้
ตามีเบอร์ผมอยู่ตาเหงาตาโทรบอกผมผมมารับ
โอ้ยถ้าลุงจิมมี่ไม่รับไม่ต้องมารับดีกว่า ถ้าส่งอีกคนหนึ่งมารับ
ได้
มันมีอยู่ข้างหลังลุงจิมน่ะคนหนึ่งนะ
อ๋อที่ไปด้วยกันนะบ่
โอ้รู้แล้ว
ที่ไปด้วยกันนะบ่
ใครเนาะวันนี้เนาะ
คนอยู่เชียงรายเจ้า
เชียงไฮ้
เชียงไฮ้เจ้า
ใครอ่ะ
นั่นแหละ เพื่อนเขารู้เลย เพื่อนเขารู้เลย
อ๋อ
อย่าทำเป็นงง
แล้วเขาไปไหนล่ะ
อย่าทำเป็นงง
โทรด่วนเลย
อย่าทำเป็นงง
โทรด่วนเลยงั้นโทรหาด่วนเลย
เหรอ
เอาแล้วสิตาเอาแล้วสิ
เอาแล้วเอาแล้ว
เจ้า
ก็ไม่เป็นไรก็มีคนอยู่กับตาเยอะอยู่
ใจไปอยู่เชียงรายแล้ว
เขาอยู่เชียงรายแล้วเหรอ
เจ้าโอ้ถึงว่าไม่ค่อยเห็น
คนนึงนะคะมารับ
มีเพื่อนไปแล้วมีเพื่อนไปแล้ว
หมดฟื้นหมดฟื้น
ไปแล้ว
ตามไปไหมคะวันนี้
ไม่ไปไม่ไป
ตาอยู่บ้านตาอยู่บ้าน เพราะว่ามีคนอยู่
คือเราบอกว่าเราไม่ไปเราก็คือไม่ไป เราบอกว่าเราไปเราก็ต้องไป ตา
จริงคนจริง
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์คนจริง
ตาชาต้องรักษาคำพูดตัวเอง
โอ้สุดยอด
ไปก็ต้องไปบอกไม่ไปก็ต้องไม่ไป
หัวลาดไป
ดูวิกกี้หลับ
เสร็จวันนี้เลย
ฝาก
ใครน้องเมื่อเช้าบอกว่า ใครน้องเมื่อเช้าบอกว่าพูดให้ตามีกำลังใจเมื่อเช้าเนี่ย หนูก็ไม่ได้ไป หนูก็จะอยู่เป็นเพื่อนตา ไม่รู้ว่าใครเนาะพูดเมื่อเช้าเนาะโอ้ดีใจมากเลย เนาะ เนาะ ยังจำคำพูดได้อยู่เด้อ
อ่ะใครที่อยู่เชียงรายรีบมารับตาด่วน
ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ไหน ถ้าดูคลิปดูไลฟ์สดอยู่
อยู่เหรอ
อยู่ในสวนยาง
อยู่ในสวนยางมารับเลย
ค่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ในสวนยางไม่มี
ในสวนยางไม่มีเหรอคะหนูเห็นรถอยู่เมื่อเช้านี้
เหรอ
ไปดูนะ
เชียงราย
ไปเลย
นึกว่าลำปาง นึกว่าลำปางพูดผิดพูดผิดพูดผิดพูดใหม่ได้นะพูดผิด
พูดผิดเนี่ย
พูดผิด
เชียงใหม่หรือลำปางบ่นี่นะ
เชียงราย
เชียงราย
แม่นบอก
คนละคน ตาคนละคนแล้วที่พูดมาทั้งหมดคนละคน
คนละคนเหรอ
โอ้ยตายแล้ว
เข้าใจคนละคนนะครับ
เชียงรายลำปาง
โอ้คือหลายคนเนี่ย
ไม่ธรรมดานะนี่
นี่เดี๋ยวโชว์เบอร์โชว์เบอร์เนี่ย
ไม่ธรรมดาผู้ชายคนนี้
ภาคเหนือมีหมด
มีเหมือนนะเนี่ย
ตาชานเลยแล้ว
ไม่ธรรมดานะจะเฉลยจะเฉลยให้ดูนี่
เอาตาจะเฉลยนะคะ เมื่อกี้ว่าตาพูดถึงใครนะคะ
ใช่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 เฉลยนั่นนี่คนนี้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  นี่คนนี้คนนี้
ใส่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 
คนไหนนอกคุณรู้ใจของตา
ดูสิ
โอ้
ลาว
ติ๊กตอกติ๊กตอก
โอ้ติ๊กตอกโอ้
โอ้สวยสวยตาสวยสวยสวย ใส่แว่นดำด้วยสวยมากเลย
สวยมาก
ตาชานโชว์ทีเด็ดนะครับตอนนี้ ความลับแตกแล้วความลับแตก
ดูสิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้สวยสวยมากเลย ขาวผิวขาว ใส่แว่นตาแว่นตาสีดำ
เสื้อแดงยาว
อวบๆหน่อยนิดนึง
ขาวอวบ
ขาวอวบขาวอวบ
เลยเหรอสาวอวบสาวอวบ สวย
คุณตาวันนี้ยิ้มหรือยัง
นี่
ตายเลยตายเลย